เออ
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ย อ่ะยืนยืนยืนตรงกันแล้ว
อู้
ยืน ชามี
ตกเตียงแล้วลม
อ้วน
โอ้เสียงว่า
โอ้ย โอ้ย เอ้ย
โอ
โอ้
้
ย โอ้ยน้องพี่
มักเด้ น้องยิน
ยืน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 
<laughs> แล่นน้ำเบื่อ เออเออเออ
อ้วน
เออดีใจหลาย ดีใจหลาย
น้องย่านจังมานี่ ขนาดนี้น้องเด้ เมียนนั่นนั่น
ไปแล้ว
ตกเตียงละรอบนึงตกลงมา ตกเตียงสองรอบเลยน้องมิน
มิลลี่มิลลี่มันนอนนั่งกับข้างเอื้อยนั่นน่ะ เออ เออ ไปถ่ายรูปแหม
นั่นน่ะเบิ่งเบิ่ง
ชามีนชามีน
เมียน
เล่น
หันหน้ามานี่แล้ว
หนึ่งสอง
อายิ้ม
สามหนึ่งสองสามโอ้โอเค
เออ เอ็นนะอ้วน
ม่วน ม่วนหลาย ม่วน
เจ้า
อีไอ้ว่าอีหยังอ่ะ
เอาน้ำให้ยายแน่ อีหยังได้ ว่าเลย
เออ
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ย อ่ะยืนยืนยืนตรงกันแล้ว
อู้
ยืน ชามี
ตกเตียงแล้วลม
อ้วน
โอ้เสียงว่า
โอ้ย โอ้ย เอ้ย
โอ
โอ้
้
โอ้ยน้องพี่
มักเด้ น้องยิน
ยืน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 
<laughs> แล่นน้ำเบื่อ เออเออเออ
อ้วน
เออดีใจหลาย